การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว หรือบ้านเรียนโฮมสคูลเป็นทางเลือกที่ครอบครัวสามารถมอบโอกาสการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นและเหมาะสมให้กับลูกหลานได้เอง แต่ก่อนเริ่มต้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการเข้าใจ กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เริ่มต้นที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบสี่ ระบุว่า รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพเป็นเวลา สิบสอง ปี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมถึงส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสนับสนุนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ถัดมาคือพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งระบุว่า การศึกษาต้องมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตตลอดชีวิต โดยมีหลักการสำคัญ เช่น การส่งเสริมการเรียนรู้ตามความถนัด การจัดการศึกษาในสามรูปแบบ ได้แก่ การศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย การศึกษาในระบบ คือการศึกษาที่มีจุดมุ่งหมายชัดเจน การศึกษานอกระบบมีความยืดหยุ่น และการศึกษาตามอัธยาศัย เน้นให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองตามความสนใจ โดยเปิดโอกาสให้ครอบครัวเลือกวิธีการและรูปแบบที่เหมาะสมกับผู้เรียนได้ กฎกระทรวงว่าด้วยสิทธิในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ระบุว่า ครอบครัวที่ต้องการจัดการศึกษาต้องยื่นคำขออนุญาตต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยเอกสารสำคัญประกอบด้วย ชื่อครอบครัว ชื่อผู้เรียน สำเนาทะเบียนบ้าน แผนผังสถานที่ และแผนการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับกฎหมาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีบทบาทสำคัญในการประเมินแผนการจัดการศึกษา เพื่อให้มั่นใจว่าผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องได้จาก คิว อาร์ Code ต่อไปนี้ ด้วยความเข้าใจในกฎหมายและระเบียบเหล่านี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวจะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยส่งเสริมสร้างอนาคตให้เยาวชนไทย